สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ในคอลัมน์ของ เปลวสีเงิน ชื่อคอลัมน์คือคนปลายซอยนะครับเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ก็เป็น วันแรกของ ปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันที่ สาม มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่าต้องสู้โรคแบบช้างศึก เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวใช้คำว่าช้างศึกเนี่ยนะครับ เป็นนิมิตหมายความสุขถ้วนหน้าที่จะเกิดกับประเทศไทยและก็คนไทยทุกคนนับตั้งแต่วันเปิดพุทธศักราชใหม่คือวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป อธิบายความกันอย่างนี้ครับคือนอกจากสุขถ้วนหน้าแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งแชมป์อาเซียนครั้งที่หกเนี่ยยังบอกถึงสิ่งที่คนไทยสิ่งที่ประเทศไทยเราตั้งความหวังปรากฏว่าสิ่งนั้นเนี่ยประสบชัยสำเร็จสำเร็จและสำเร็จ พูดถึงมาดามแป้ง มาดามแป้งนี่ตัวเล็กครับแต่ว่าใจใหญ่เหมาเรือบินทั้งลำเลยทีเดียวนะครับไปขนนักเตะไทยพร้อมกับถ้วยแชมป์อาเซียนซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ เนี่ยกลับมาฝากคนไทยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้คือวันที่สองมกราคม ถ้าจำกันได้นะครับก่อนที่จะไปแข่งที่สิงคโปร์เนี่ย ไปแบบที่ เรียกว่าแฟนชาวไทยเนี่ยสิ้นหวังเลยครับ สิ้นหวังเพราะว่าทุกอย่างในคำว่าทีมช้างศึกเนี่ยมันเละไปหมดในความเป็นทีมชาติไทยเรา แต่มาดามแป้งขาวโอโม่คนนี้แหละครับเข้ามาในความดำมืดของทีมช้างศึกในฐานะผู้จัดการทีมอาสา โค้ชยังไม่มี ช้างศึกอยู่กันคนละโขลงสองโขลงกันไปเลยยังไม่ได้คัดมารวมเป็นโขลงเดียวกันด้วยซ้ำไป ในขณะที่เวียดนามเนี่ยทีมดาวทองเขาแชมป์ซูซูกิคัพสองปีซ้อนคึกจนคัพอุษาคเนย์กับตำแหน่งเจ้าอาเซียนขยับแข้งรออยู่เป็นแรมปีแล้วนะครับแต่ช้างศึกเราร้างแชมป์มาสี่ปีแล้วก็เป็นสี่ปีที่ทีมไทยเนี่ยไม่เคยชนะเวียดนามได้เลย ทีมไทยนะครับตอนนั้นอย่าไปพูดเรื่องแชมป์นะครับเอาแค่ว่าหาโค้ชมาทำทีมแล้วก็รวมนักเตะให้เป็นทีมช้างศึกแล้วก็ไปสับประยุทธ์ในศึกซูซูกิ สองพันยี่สิบ ให้ได้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าขายผ้าเอาหน้ารอดไปได้แล้วนะครับแต่ว่าแม่แป้งเธอไม่เพียงแต่ทำได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเธอยังสร้างเซอร์ไพรส์ทางปาฏิหาริย์ด้วยการไปคว้าอามาโนโพลกิ้งโค้ช ซึ่งไม่เคยรู้จักถ้วยแชมป์มาเลยในชีวิตเนี่ยมาเป็นโค้ชด้วยสัญญาสี่เดือนตรงนี้ แฟนบอลบอกว่ายังไม่ค่อยเชื่อแป้งเท่าไหร่นะครับแต่มาดามแป้งเนี่ยเชื่อสายตาคมชัดและก็การมองขาดของเธอว่างานนี้ต้องมาโน่โพลกิ้งเท่านั้น ถึงเวลาจะน้อยก็ตามแต่ว่ารู้จัก และก็เข้าใจที่จะหลอมศักยภาพนักเตะไทยทุกคนมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆมาโน่เป็นนักเตะบราซิลที่มาเป็นโค้ชอยู่ในประเทศไทยเป็นสิบปีแล้วนะครับใช้เวลาเพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นเองนะครับในการที่จะหลอมช้างศึกแต่ละเชือกเนี่ยให้เป็นทีมช้างศึกเทวดาขึ้นมา ตอนนี้แฟนบอลเนี่ยเชื่อแป้งแล้วนะครับคือไม่เพียงคนไทยเท่านั้นเพื่อนประเทศในอาเซียนต่างก็ทึ่งและก็ยกนิ้วให้กับมาดามแป้ง มาดามแป้งเนี่ยเธอไม่ใช่เป็นช้างเท้าหลังนะครับแต่ว่าในความสำเร็จในฐานะผู้จัดการทีมและนำแชมป์ซูซูกิ สองพันยี่สิบ กลับมานำความเป็นเจ้าอาเซียนกลับมานำคำว่าไทยดับอหังการดาวทองให้อาเซียนซีดปากมาแล้วเนี่ย มาดามแป้งเธอคือช้างเท้าหน้าของความเป็นทีมชาติไทยครับ ส่วนมาโน่โพลกิ้งเนี่ยก็คือคำตอบของความจริงที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนไทยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเมื่อสอบผ่านการเป็นโค้ชแล้วเนี่ยเก่งพอๆกันทุกคนนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการจะไปจ้างใครสักคนหนึ่งมาเป็นเฮดโค้ช สมาคมฟุตบอลไทยอย่ามองข้ามหัวโค้ชไทยนะครับชะเง้อหาแต่โค้ชต่างชาติตะพึดตะพือ อย่างกรณีมาโน่เนี่ยสอนให้รู้ว่าจะเป็นโค้ชต่างชาติหรือว่าโค้ชไทยก็แล้วแต่ วิทยายุทธในความเป็นโค้ชมันมีเหมือนเหมือนกัน แต่ที่ไม่เหมือนก็คือบางคนไม่มีและบางคนมีนั่นก็คือเรื่องของหัวใจที่เข้าถึงหัวใจนักเตะและการเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชาติ ซึ่งนั่นก็เป็นฐานความรู้สึก นึกคิดที่นำไปสู่การตอบสนองของนักเตะและแฟนบอลในชาตินั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยครับที่มาโน่จะใช้เวลาเตรียมทีมแค่สัปดาห์เดียวก่อนแข่งแล้วก็พบกับความสำเร็จขึ้นมาได้ เพราะว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย มาโน่เองก็คลุกอยู่กับนักเตะไทยแทบจะทุกคนนะครับในฐานะโค้ชตามสโมสรต่างๆมาก่อนเป็นสิบปีแล้วนะครับนั่นก็คือว่านักเตะแต่ละคนใครเป็นยังไงใครเก่งด้านไหนอยู่ในหัวมาโน่ทั้งหมดแล้วและไม่แค่นั้นนะครับมาโน่เองก็ยังเรียนรู้ลักษณะนิสัยใจคอของคนไทยเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมเรียนรู้ที่จะทำร่วมกับคนไทยแบบไทยๆเนี่ยนะครับก็เลยเป็นอย่างที่เห็นกัน มาโน่และนักเตะทั้ง ยี่สิบเก้า คนที่ไปกระชากความเป็นเจ้าอาเซียนกลับมาทั้งโค้ชและนักเตะเนี่ยเรียกว่าหลอมเป็นหนึ่งเดียวทั้งความรู้สึกทั้งนึกทั้งคิดภายใต้วัฒนธรรมไทยเดียวกัน เห็นสีหน้าแววตาของมาโน่ตอนรับเหรียญไหมล่ะครับหรือตอนรับถ้วยไหมล่ะครับ เขาดีใจได้บริสุทธิ์นะครับเหมือนกับว่าเขานี่คือคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นตรงนี้คือบทสรุปในการเลือกเฮดโค้ชทีมชาติว่าอย่าไปสนโปรไฟล์และคำว่าโค้ชต่างชาติเป็นหลักเลยครับแต่ควรจะสนว่าคนที่จะมาเป็นโค้ชเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็รู้จักวัฒนธรรมทางจิตใจคนไทยดีขนาดไหน โค้ชที่รู้แต่วิชาโค้ชแต่ไม่รู้วิชาเข้าถึงจิตใจคนเนี่ยมันยากนะครับ ยากที่จะนำทีมไปสู่ชัยชนะได้เพราะว่ามันไม่ได้ใจนักเตะเมื่อไม่ได้ใจก็ยากที่จะรวมหัวจมท้ายด้วยกันอย่างโค้ชนิชิโนะเนี่ยยอมรับว่าเก่งโปรไฟล์นี่เยี่ยมแต่เหมือนกับโค้ชที่สอนออนไลน์นะครับนัดเวลาเปิดคอมแล้วก็เรียนหมดเวลาก็เลิกบ้านใครบ้านมันแบบนี้สิบชาติก็มีแต่ชวดไม่มีแชมป์ ทีนี้พูดถึงฝีมือ มันก็มีด้วยกันทุกคนนะครับแต่ที่ไม่มีทุกคนเนี่ยก็คือเรื่องของจังหวะแล้วก็เรื่องของโอกาส อย่างมาโน่เนี่ยทั้งการเป็นนักเตะก็ตามเป็นโค้ชก็ตามไม่เคยรู้จักคำว่าแชมป์มาก่อนเลยแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งหรือไม่มีฝีมือนะครับแต่เมื่อโอกาสมาจังหวะถึงเนี่ยทุกอย่างมันก็ลงล็อกแล้วก็ลงตัวเหมือนกับจับวางเอาไว้เลยทีมชาติที่เคยเคว้งคว้างก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือมาก่อนพอมาดามแป้งซึ่งมีศิลปะทางบริหารและการครองใจคนเข้ามาเป็นหางเสือปุ๊บเนี่ย มาโน่โพลกิ้งซึ่งผิดหวังจากการไปคุมทีมที่เวียดนามกลับมาพร้อมกับโชคชะตาฟ้าเปิดแล้วทุกอย่างมันก็มาบรรจบกัน สโมสรเจ้าสังกัดตัวนักเตะต่างๆหยุดไทยลีกชั่วคราวครับปล่อยตัวนักเตะมารวมทีมช้างศึกแล้วสามเยี่ยม คือนักเตะช้างศึกเยี่ยม มาดามแป้งผู้จัดการเยี่ยม และมาโน่โพลกิ้งโค้ชเยี่ยมสุดท้ายก็นำความเป็นเจ้าอาเซียนเนี่ยกลับคืนมา ดับดาวทอง เข้าชิงกับอินโดนีเซียและชนะประตูรวมทั้งหมดหกประตูต่อสองครองแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ประเดิมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จริงๆแล้วมาโน่โพลกิ้งเนี่ยจะได้รับการว่าจ้างให้เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยต่อหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องไปถามพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลไทยเขานะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก่อนที่จะถึงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่อุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หกห้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกห้า ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หกห้า เนี่ยสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ เขาก็จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหรือว่า ยู ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาขึ้นมานะครับ ประหลอดแตกอีกแน่ครับเพราะว่าจับสลากแล้วเนี่ยแบ่งกลุ่มออกมาปรากฏว่าเหมือนฟ้าสร้างสรรค์กลุ่ม ซี มีสามชาติที่แข่งกันคือไทยเวียดนามและก็สิงคโปร์ เรียกว่าจะร้อนแรงเกินขีดล้างตาไปจนถึงระดับทะลวงลูกตากันเลยทีเดียวนะครับระหว่างไทยกับเวียดนามที่ไทยเนี่ยดับอาหารการดาวทองฝังแค้นเอาไว้ สองศูนย์ เลือดยังสดๆอยู่เลยนะครับ มาดามแป้งกับมาโน่โพลกิ้งต้องนำทีมชาติไทยเนี่ยออกศึกอีกเดิมพันศักดิ์ศรีหนนี้เพิ่มเป็นสองเท่า จะแน่แช่แป้งได้หรือไม่ แต่ยังไงยังไงก็เชื่อแป้งไว้ก่อนละกันนะครับแม่นี่ผมก็มัวเมากับเรื่องบอลมาข้ามปีจนแทบจะลืมไปเลยนะครับว่า สิบหก มกราคมเนี่ยจะมีเลือกตั้งซ่อมที่ชุมพรเขตหนึ่งแทนสสลูกหมีชุมพลจุลไสยกับที่สงขลาเขตหกแทนสสถาวรเสนเนียมเขาอะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ สามสิบ มกราเลือกตั้งเขตเก้ากทมหลักสี่จตุจักรแทนศิระเจนจาคะที่พ้นสภาพสสตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคุณสมบัติต้องห้าม ก็บอกให้รู้ไว้เฉยๆนะครับ วันนี้ยังไม่คุยหรอกครับเรื่องนี้แต่อยากจะคุยคือเรื่องของโอมิครอนซะมากกว่า นี่ก็ปีใหม่แล้วนะครับผมว่าเราจะยอมจำนนอยู่กับความกลัวโรคระบาดสายพันธุ์ต่างๆที่เปลี่ยนหน้ากันเข้ามา แบบไม่สิ้นสุดอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นจะไม่ได้ซะแล้วนะครับ เห็นจะต้องตั้งทัศนคติใหม่ในการดำเนินธุรกิจในการดำเนินชีวิตในการทำหน้าที่การงานการค้าการธุรกิจการอุตสาหกรรมไปตามวิถีที่เรียกว่า New Normal กันแล้วนะครับ ใช้ความไม่ประมาทแต่มีสติที่สังคมไทย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่นี้แหละครับแทนความกลัวที่มันไม่มีวันสิ้นสุดแล้วทุกชีวิตดำเนินไปมันจะดีกว่ารอให้โรคมันจบนะครับมันไม่จบหรอกครับเศรษฐกิจชีวิตปากท้องชาวบ้านนั่นแหละครับที่จะจบซะก่อน เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยการส่งออกกับการท่องเที่ยวนะครับรายได้จากการส่งออกส่วนใหญ่ก็จะกักเก็บอยู่ในระดับบน ส่วนการท่องเที่ยวก็จะเหมือนกับการรดน้ำรายทางนั่นแหละครับไปถึงไหนก็ได้ถึงที่นั่นทุกระดับแต่นักท่องเที่ยวหลักของไทยเนี่ยคือจีน และก็แน่นอนว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยยังไงยังไงจีนก็ไม่ปล่อยให้นักท่องเที่ยวออกมาแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวรายหลักจากจีนเลยนะครับ แต่เราควรจะหวังรายได้จากการท่องเที่ยวจากนอกประเทศที่ยังไม่ได้จีนปิดประเทศอีกปีสองปีเขาก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าแรงซื้อคนของเขาเนี่ยเพียงพอที่จะหมุนรอบเศรษฐกิจได้ ทางแก้เฉพาะทางแรกของไทยเราก็คือการเลิกกลัว แล้วก็เปิดให้ภาคธุรกิจการค้าการทำมาหากินเนี่ยดำเนินไปตามปกตินะครับภาครัฐต้องปล่อยเงินสู่ภาคประชาชนให้เกิดการใช้จ่ายที่หมุนเวียนสร้างกำลังซื้อภาคประชาชนฉุดรอบเศรษฐกิจให้เกิดขึ้น รัฐบาลรู้ดีอยู่แล้วครับว่าควรจะใช้วิธีไหนยืมมือประชาชนสร้างสภาพคล่องจากระดับฐานกลางแล้วก็ฐานล่างขึ้นไปผมไม่รู้หรอกครับรู้แต่เพียงว่าถ้ารัฐบาลเนี่ย เปลี่ยนความกลัวชาวบ้านให้เป็นความหวังเปิดบ้านเปิดเมืองให้ทำมาหากินกันสู่โหมดปกตินั่นแหละครับคือการบริหารในบริหารภาวะเข้าถ้ำหาแสงครับ